สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยจาก Regent Home Car อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมีรถสวยๆนะคะ มาเอาใจนะคะสำหรับไลฟ์สไตล์นะคะ คนที่ชื่นชอบนะคะ รักรถครอบครัวนะคะ แนวเจ็ดที่นั่งเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะเป็นเจ้านะคะ Mitsubishi นะคะ ตัว Xpander นั่นเอง คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ แรงดีประหยัดแถมยังบรรจุทั้งคนทั้งของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่นท็อปนะคะ หนึ่งจุดห้า จี ที นะคะ ราคานะคะเราขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ ถูกสุดแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่านั้นเอง โอเค ด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะสังเกตว่าทางกระจังด้านหน้าเนี่ย อ่า คล้ายๆกับรถยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่เป็นรถที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคะ ทายถูกกันไหมคะ ลองคิดไว้ในใจว่าเป็นรถยี่ห้ออะไร ลองมาทายเล่นๆกันดูไหมคะ เอาโอเคนะตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่มีอยู่ใจอยู่แล้วนะคะ มาลองทายใจไปพร้อมกับปุ้ยเลยนะคะ คันนี้นะคะ ปุ้ยเฉลยให้ฟังก็ได้นะคะว่า Mitsubishi X-Pander ด้านคันนี้นะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากเจ้า Mitsubishi Titan นั่นเองนะคะ ซึ่ง Titan เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรถกระบะ ลูกค้าจะสังเกตไหมคะ ไฟในส่วนของด้านหน้าของเขาเนี่ยกระจังด้านหน้าคล้ายๆเจ้าไททันนั่นเองนะคะ จะเป็นลักษณะที่ว่าโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็เป็นโค้งมนแบบนี้นะคะ เป็นกระจังด้านหน้าโครเมียมแบบสามชั้นนะคะ การดีไซน์คล้ายๆไททันเลยนะคะ ลองไปดูในคลิปต่างๆได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ อ่า แล้วในส่วนของไฟนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบรูปวงกลมนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทรงไข่นะ กลมๆเลย ส่วนไฟหน้าของเขานะคะ ก็เป็นแบบไฟหน้าแบบตาเพชร เป็นดีไซน์ที่เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของ ยางกันเลยดีกว่านะคะ ยางรถนะคะ มาด้านนี้เนาะ ยางรถนะคะอ๋อก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบอกนิดนึงนะคะ ว่าคันนี้นะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็สภาพก่อนบำรุงนะคะ ที่ปุ้ยนำมารีวิววันนี้นะคะ เพราะว่าอดใจนะคะ ทางแฟนเพจนะคะ อดใจรอไม่ไหว อยากจะให้มาถ่ายคลิปนะคะ รีวิวในวันนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ มาถึงแล้วนะคะ คันนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ อ่าเป็นแม็กนะคะ ขอบที่ สิบหก นิ้วนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าขาอยากใครอยากได้ที่ยางใหม่กว่านี้นะคะ ก็สามารถคุยกับน้องเซลล์ที่หน้างานได้เลยนะคะ ตามเงื่อนไขนะทุกอย่างเงื่อนไขเป็นไปได้แล้วคุยกันได้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ มีดีไซน์ที่โดดเด่นนะคะ นี่นะคะ มีคิ้วกระจกนะคะ เป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะ ลูกค้านะคะ มีกันสาดเลยนะคะ หรือว่าบางคนก็เรียกว่ากันลมนะคะ อ่าแล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องไปติดฟิล์มเพิ่มเลยนะคะซื้อไปก็ใช้ได้เลยนะคะเป็นระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะหรือว่า Smart Entry นะคะตรงนี้เนาะค่ะ เราสามารถเปิดปิดล็อกนะคะตรงปุ่มเล็กๆตรงนี้นะคะตรงมือจับนะคะหรือว่าจะเปิดปิดล็อกนะคะจากทางกุญแจได้เช่นเดียวกันนะคะรถค่อนข้างสวยนะคะตั้งแต่สภาพก่อนบำรุงเลยนะคะ งานเนี้ยบค่ะงานดีรถเกรด A เลยจริงๆคันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครตามล่าตามหาอยู่นะคะแนะนำเลยนะคะและที่สำคัญไมล์น้อยมากนะคะไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้มาในส่วนของด้านหลังนะคะด้านหลังของเขาเนี่ยนะคะก็จะเป็นไฟนะคะสีแดงทับทิมนะคะสภาพสวยนะมากๆเลยนะคะปกติไม่มีรอยร้าวนะคะไม่มีรอยแตกเลยนะคะพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะตรงนี้นะคะด้านหลังยังสวยขนาดนี้เลยนะคะตรงนี้เนาะ สวยมากๆเลยนะไม่น่าเชื่อรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะส่วนไฟอีกด้านหนึ่งนะคะทางด้านทางด้านซ้ายนะคะของตัวรถนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะปกติงดงามไม่แพ้กันเลยตอนนี้นะคะลูกค้าสังเกตไหมคะอย่างที่บอกนะคะตัวตัวนี้นะคะออปชันค่อนข้างจัดเต็มเลยนะคะ มีในส่วนของกล้องหลังด้วยแล้วก็เป็นแนวเจ็ดที่นั่งนะคะปีสิบเก้านะคะถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะคะราคานี้แทบจะหาไม่ได้เลยในตลาดเลยทีเดียวแต่อันนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็นี่ค่ะลูกค้าสังเกตไหมคะนี่เป็นรถสวยนะคะเจ็ดที่นั่งนะคะหลังคายังกริบอยู่เลยนะคะที่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะแต่ว่าเบาะเนี่ยมันอาจจะมีแบบรอยเปื้อนรอยอะไรบ้างตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเก็บงานให้อยู่แล้วนะคะ ลองพับเบาะดูไหม เบาะว่ามันพับได้ขนาดไหน แนวราบ นะคะเบาะนะคะ ปื้ลองพับให้ดูก่อนว่าเบาะมันได้ประมาณขนาดไหนเนาะ เบาะนะคะ เราสามารถพับได้ถึงขนาดนี้เลยนะคะคุณลูกค้าเนาะอันนี้เดี๋ยวพับให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะตรงนี้มันก็ได้เป็นแนวราบเลยนะคะ แนวราบเลยนะคะตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะยกขึ้นได้มันก็ พับง่ายนะคะขึ้นก็คือลูกค้าจะไปแบบนั่งแถวสามได้ก็โดยง่ายเลยทีเดียวนะคะส่วนการจะนั่งสบายหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปชมในคลิปในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าเนาะ ค่ะทีนี้ตรงด้านหลังนะคะรถนะคะสภาพนะคะสภาพสวยมากๆเลยนะคะสภาพสวยมากๆเลยนะคะตรงนี้นะคะลูกค้านะคะมันจะมีหัวน็อตนะคะหัวน็อตไม่ได้ขยับเลยนะคะหัวน็อตไม่ได้ขยับเลย นะคะตรงนี้สภาพสวยมากๆเลยนะคะเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะตรงนี้นะคะโช้คยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะคุณลูกค้านะคะอ่าฝาหลังก็ตรงนี้ก็นะก็ยังสวยงดงามนะคะคุณลูกค้า นะคะตอนนี้ไปดูในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าเนาะและแล้วนะคะแล้วก็มาในถึงในส่วนของด้านในกันนะคะสตาร์ทเครื่องง่ายมากเลยนะคะเพียงแค่ลูกค้านะคะเหยียบเบรกนะคะแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะคะพวงมาลัยนะคะก็เป็นแบบ multifunction นะคะมี cruise control นะคะแล้วก็มีที่นะคะรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะเป็นระบบถุงลมนิรภัยแบบคู่นะคะคุณลูกค้าเครื่องเสียงใช้อะไรได้บ้างเรามาดูกันพร้อมกันเลยนะคะ
เขาก็จะมีเขียนว่ามีโซเดียมหรือว่ามีอะไร
อ่ะลูกค้าจะสังเกตนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงเครื่องเสียงของเขาเนี่ย ก็จะมีในส่วนของช่องใส่ ซี ดี อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถเป็นดูเป็นพวก ดี วี ดี ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีส่วนของ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ยู เอส บี นะคะ ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ ลูกค้า อ่ะ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะคะ เผื่อบางทีลูกค้าไม่เห็นนะคะ อ่ะ อันนี้ปุ้ยชี้ให้ดูนะคะ แล้วก็ส่วนแอร์นะคะ ก็เป็นแอร์ แอร์ แอร์หมุนนะคะ แอร์หมุนแบบนี้นะคะ ลูกค้า แอร์เย็นค่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้มีตัว power outlet เป็นตัวที่แปลงไฟนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถชาร์จแบตชาร์จอะไรได้ อันนี้เขาเรียกอุปกรณ์ต่อพ่วงแบบเสริมนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็อยากให้ดู มันจะใส่เข้าไปในเนี้ยนะซึ่งลูกค้าสามารถต่อสาย ยู เอส บี ก็ได้นะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะไม่ใช้อันนี้ก็ได้นะ ไปซื้อมาแบบ มันก็มีมากมายหลายยี่ห้อนะคะ เป็นอุปกรณ์พ่วงต่อนั่นเองนะคะ ลูกค้า แอร์เย็นไหมอ่ะ เราเปิดแอร์มาสักพักแล้ว แอร์เย็นนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คุณลูกค้าขา อันนี้ก็แบบลองแบบอ่าขยับลองวอร์มเครื่องแบบเบาๆนะคะ เครื่องนิ่งนะคะ ก็ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะคะ แล้วก็ไมล์น้อยนะคะ เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ จริงๆเสียงแตรก็ดังอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่อยากบีบเดี๋ยวคนข้างๆจะตกใจนะคะ กระจกนะคะ คนขับเป็นแบบออโต้นะคะ ที่เหลือก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เทสให้ดูเห็นๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวบอกน้องปุ้ย ปุ้ยเทสให้พี่ดูดิกระจกใช้งานได้หรือเปล่า ใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยทีเดียว โอเคนะคะ ตอนนี้ปุ้ยขออนุญาตนะคะ ปิดเครื่องเสียงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ยินนะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็ปิดแอร์ก่อน คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ลูกค้านะคะ เครื่อง พันห้าร้อย เท่านั้นเอง งั้นเดี๋ยวปุ้ยขออนุญาตนะคะ ดับเครื่องก่อนดีกว่าเนาะ ตรงนี้นะคะ มีกล้องหรือเปล่า ลูกค้าบอกอยากดูนะคะ มีกล้องนะคะ มีกล้องส่องถอยให้ด้วยนะคะ กล้องส่องถอยที่เราแจ้งไปนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้บางคนเอ้ย พี่ปุ้ยทำไมไม่บอกว่าเกียร์อะไร ดูไม่ทันคลิปนี้ ดูมากลางคลิปแล้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็มีกล้องส่องถอยให้เรียบร้อย อ่ะ เบาะ เบาะหนังนั่งสบายนั่งนุ่มหรือเปล่า เบาะหนังนั่งสบายค่ะ เป็นเบาะเบาะหนังนั่งสบายเลยนะคะ คันนี้เนาะ นั่งสบายเลย แล้วก็นั่งนุ่มมากเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ นั่งนุ่มมากนะคะ ตรงนี้ นั่งนุ่มมากๆ อ่ะ โอเค ตอนนี้ไปดูในส่วนของด้านหลังเลยดีกว่าว่าจะนั่งสบายขนาดไหน ไปชมมาพร้อมกันเลยจ้า บ่ร้อนนะคะ ลูกค้าค่ะ เพราะว่านี่เลยค่ะ นี่มีแอร์ใต้หลังคาให้ด้วยนะคะ แต่ที่นั่งน้อยมากเลยที่จะมีแอร์บนหลังคาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกออปชันหนึ่งในของ Mitsubishi นะคะ ตัว Xpander คันนี้นะคะ ที่ตอบโจทย์การใช้งานของเรานะคะ นี่นะคะ ปุ่มเปิดปิดเร่งแอร์นะคะ อยู่ตรงแอร์ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงลูกค้าค่ะ แล้วก็ ถามว่า ตรงนี้นะคะ เบาะตรงนี้มันสามารถพับได้หรือเปล่านะคะ อยากรู้ไหมพับได้หรือเปล่าอ่ะไปชมมาพร้อมกันเลย ค่ะปุ้ยมองนะคะ feel feel การนั่งนะคะ ตรงนี้มันค่อนข้างนั่งสบายมากเลยนะคะ ลูกค้าจะสังเกตนะคะว่า ช่วงบริเวณด้านหน้าของปุ้ยจะเหลือช่องช่องว่างค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าแถวหลังเนี่ย ยังไม่มีใครไปนั่งให้ให้ดูนะ ว่าเป็นเป็นแบบไหนบ้างมันจะอึดอัดหรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปชมปุ้ยสาธิตพร้อมๆกันเลยเนาะ อดใจรอสักครู่นะ ค่ะ ขนาด Xpander คันนี้นะเป็นขนาดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ที่ตอบโจทย์คือ เจ็ด ที่นั่งราคาแสนเบานะคะ ถามว่านั่งสบายไหม ก็นั่งโอเคอยู่นะคะ ลูกค้าก็ไม่ถึงกับสบายมาก แต่ก็ไม่อึดอัดนะคะ แต่มันเมื่อเทียบกับหลายๆรุ่นแล้วในในแบบรถแบบ segment เดียวกันเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ตัวรุ่นอื่นๆนะคะ ถือว่าก็ดีทีเดียวเลยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยืดขาไม่ได้ เพราะว่ามันก็ติดเบาะตรงนี้ถูกไหมคะลูกค้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะยืดขาได้ก็มีวิธีเดียวค่ะ ลูกค้าต้องพับเบาะ พับเบาะพับเบาะไปนะคะ แล้วก็ดันขึ้นนะคะ อย่างนี้เนาะเห็นไหมคะปุ้ยผู้หญิงคนเดียวตัวเล็กๆปุ้ยยังยกขึ้นได้สบาย ถ้าแถวสองนะคะ เราไม่มีนะคะ ไม่มีไม่มีคนนั่ง เราก็ทำแบบนี้อย่างเงี้ย นั่งได้สบายเลยแบบ นั่งได้สบายเลยนะคะ ลูกค้านะคะ อันนี้คือเทสให้ดูนะคะ พวกนี้ นั่งได้สบาย เป็นนั่นแหละค่ะ คือตอบโจทย์เพราะว่ามันพับง่าย ซึ่งบางรุ่นนะคะเบาะไม่ได้พับได้ขนาดนี้นะเบาะแค่แบบ มาแค่มาแค่แค่เนี้ย ลูกค้าก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ที่ปุ้ยชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือ feel รู้สึกที่แบบอยากใจรักรถคันนี้คือเพราะอะไรรู้ไหมคะว่ามันเป็นรถครอบครัวนะคะ แบบเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์มากๆเลย ลูกค้าสังเกตไหมคะว่ามันถูกออกแบบมาเป็นเจ็ดที่นั่งก็จริง ไม่จำเป็นจะต้องว่าบรรจุแค่คนอย่างเดียว ถ้าอย่างกรณีอย่างเงี้ยเรามีคนด้านหลังที่นั่งนะคะ ตรงนี้ไม่มีใครนั่งเลย เราสามารถวางของได้ เพราะว่าทุกตำแหน่งนะคะ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะ ทั้งแถวสองแถวสามนะคะ สามารถพับได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่เหลือด้านหลังนะคะ ลูกค้ายังมีพื้นที่พื้นที่ใส่ของอีก ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่องเล็กๆนะคะ ซึ่งแบบรถครอบครัวบาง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 ยี่ห้อบางรุ่นนะคะ พอแบบ นั่งจากที่นั่งแล้วเนี่ย ข้างหลังจะไม่มีพื้นที่ใส่ของเลยนะคะ อันนี้คือข้อได้เปรียบของเจ้า Mitsubishi Xpander คันนี้ที่ปุ้ยอยากจะให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกเลือกเลยค่ะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อย รถมือเดียวนะคะและที่สำคัญนะคะ มีตัว inspection มีใบ certificate ให้ด้วยการันตีว่าเกรด A แน่นอนค่ะ ปุ้ยนะคะก็ต้องขอฝากนะคะ แฟนคลับที่น่ารักทั้งหลายนะคะสำหรับนะคะ Mitsubishi Xpander นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะเลขไมล์น้อยนะคะ รถมือเดียว รถสวยมีประวัติศูนย์นะคะ แล้วก็มี inspection นะคะ มีใบ certificate นะคะ ตรวจสอบคุณภาพให้เรียบร้อยเลยนะคะ มั่นใจที่ว่าลูกค้าได้รถเกรด A ไปใช้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพเลยทีเดียวนะคะ ภาระสูงนะคะ ติดเครดิต อายุน้อยนะคะ หรือว่าเป็นข้าราชการเกษียณอายุต่างชาติก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกเงื่อนไขทุกอาชีพนะคะ ปรึกษา Regent Home Car ได้นะคะ เรามีคำตอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะ แล้วก็ทางทีมงาน Regent Home Car นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ติดตามคลิปมาโดยตลอดนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ ในทุกช่องทางการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องใหม่นะคะ อย่าง YouTube นะคะ Regent Home Car นะคะ Facebook Regent Home Car Line Official นะคะของทาง Regent Home Car หรือเว็บไซต์ Regent Home Car ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ปุ้ยสวัสดีค่ะ